กลับเข้าสู่เกาะกระเเสข่าวนะคะ ค้างไว้คือเรื่องของเพลิงพิโรธ
อือฮึ
นะชื่อ ตั้งชื่อซะอลังการมาก <laughs> เพลิงพิโรธ
นะ ผมว่าชอบเขียนอย่างเงี้ยเออ
เผาซูเปอร์ชีฟ
ใช่
สาขาไหนยังไงคะ
ผมว่าท่านผู้ชมทางบ้าน คงได้ดู Facebook ผมว่าได้ติดตามข่าวสารในบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เร็วมาก
ค่ะ
พวกผมเป็นผู้สื่อข่าวตกข่าวอ่ะตกข่าวหมายถึงไม่ทันท่านนะท่านรู้ก่อน
ค่ะ ใครอยู่ใกล้ก็ถ่ายก่อนนะ
หรือ ใช่ถ่ายก่อนโพสต์ก่อนเร็วมากอ่ะบางทีกรุงเทพผมรู้แล้วเฮ้ยรู้ยังเนี่ยเขามีอะไรเรายังไม่รู้เรื่องเลยคือเขาถ่ายก่อน
ต้องเข้าใจว่ามันเป็นยามวิกาลถ้าพี่โผล่ไปแถวนั้นก็ยังกระไรถ้าพี่เห็นก่อน
เหตุการณ์ ใช่ผมจะถูกจับได้ทันทีเลยว่าไปไหน
<laughs>
<laughs> คืออย่างนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ จริงๆแล้วหลายคนจะใช้คำว่าร้านหรือห้างไม่ได้
ค่ะ
ตามชื่อของที่นี่จริงๆคือ Super Cheap Mini Mart
อืม
เมื่อมีท้ายคำว่ามินิมาร์ทแล้วข้างหน้าไม่จำเป็นต้องมีร้านถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วนใหญ่ก็ผมจะไม่เขียนคำว่าร้านข้างหน้า เป็นสาขาวิลล่า5 ถนนเจ้าฟ้าตะวันตก
ค่ะ
นะครับเส้นนั้นก็ทางไป ศูนย์ฮอนด้า
ค่ะ
ใน area นั้นเลยโรงเรียนขจรเกียรติมานิดนึง
ค่ะ
เหตุเกิดเนี่ยค่อนข้างกลางดึก พอสมควร
ดึกมากค่ะ
ดึกถึงดึกมาก <laughs> คือเหตุการณ์เกิดเนี่ยประมาณตี 2
ค่ะ
นะครับ ทุกคนกำลังหลับไหลแต่ที่เนี่ยก็คงรู้ว่าเขาเปิด24ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับก็เหมือนร้านสะดวกซื้อทั่วๆไป
ค่ะ
เหตุเกิดเนี่ย ไฟค่อนข้างลุกลามเร็วมากเนื่องจากสินค้าที่อยู่ในร้านเนี่ยร้านเนี่ยเขาจะมีความกว้างประมาณ4คูหา
ใหญ่นะสาขานั้นสายใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับ 4คูหานี่จริงๆแล้วไม่น่าจะใช้คำว่ามินิมาร์ทด้วยซ้ำไปน่าจะใช้คำว่าเอ็กเพรสแล้วซึ่งมันใหญ่
ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งร้านดังกล่าวเนี่ยติดอยู่กับร้านอควาเรียมหรือร้านขายตู้ปลา
ค่ะ
ไฟเนี่ยเริ่มลุกโหมมาจากหลังเคาน์เตอร์ของแคชเชียร์ คุณนกถ้าเราเข้า
โอ้อยู่ คือแสดงว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องอยู่แถวนั้นอยู่แล้วใกล้
ใช่ก็คือตอนสังเกตถ้าท่านผู้ชมเข้า ห้างไอร้านมินิมาร์ทดังกล่าวเนี่ยเมื่อเราเปิดประตูเข้าไปปั๊บแคชเชียร์อยู่ขวามือ
ๆค่ะ ค่ะ
ด้านนี้ก็จะเป็นพวก store ทั้งหมด ไฟเนี่ยลุกมาจากด้านหลังเคาน์เตอร์
ของแคชเชียร์เนี่ยนะคะ
ใช่ไฟนี่โหมมาแล้ว ผมไม่รู้ว่า เขาช่วยกันดับในเบื้องต้นอย่างไร
ค่ะ
จนไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นได้ ไฟอาจจะวิ่งไปตามสายไฟที่มีอยู่ แต่ล่าสุดเนี่ย ผมได้พูดคุยกับทางพันตำรวจโทกิติศักดิ์หนูพุ่งนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษของ สำนักงานพิสูจน์หลักฐานท่านก็บอกว่ามันพบบางอย่างก็คือ เป็นเรื่องของ ไฟที่มันลุกไหม้มาจากแผงคอนโซลที่อยู่บางส่วนอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
ผมก็ถามกลับไปว่ามันเป็นปลั๊กไหม
อืม
ปลั๊กที่เสียบอะไรชาร์จ
อ่า ค่ะ
เขาบอกมันเป็นไปได้แต่เพียงว่าซากปลั๊กเนี่ยมันไม่เหลือเนื่องจากไฟมันเผาวอดคือหลักฐานเนี่ยค่อนข้างถูกทำลายไปเกือบหมดเลยคุณนก
ค่ะ
ซึ่งเขาเองเขาก็ลำบากใจเขามาเก็บ2รอบตอนกลางคืนตอนตี 4มันมืดมากเก็บไม่ได้
ค่ะ
ท่านโทรหาผมตอนบ่าย ชวนผมไปตอนบ่ายอีกรอบนึง
ไปดู
ท่านก็บอกว่ามันยากมากเพราะมัน
มันไม่มีกล้องวงจรปิดหรืออะไรอย่างนี้
ไม่เหลือเลยเลยครับ กล้องแกล้งอะไรทั้งหลาย ไม่มีอะไรให้เหลือเลยมีแต่น้ำเนิ้มที่เขายกกันมาช่วงแรกซึ่ง สังเกตได้ว่าใครเคยไปมินิมาร์ทของซูเปอร์ชิปเนี่ยจะมีน้ำวางอยู่ด้านหน้า
อยู่ข้างหน้า
เต็มเป็นเหมือนกระสอบทรายเลยอ่ะเต็ม
ค่ะ ขายน้ำอยู่ข้างหน้าอ่า
เหมือนบังเกอร์เลยใช่น้ำเนี่ยครับที่ไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายเลยเพราะทุกคนน่ะวิ่งเข้าไปเอาข้างในออกมาหมด
ค่ะ
น้ำเนี่ยสภาพก็คือยังวางอยู่ปกติ น้ำไม่ต้องดับครับเพราะน้ำเนี่ยมันดับของไฟของมันเอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้ถึง3หน่วยงานนะครับหน่วยงานแรกเจ้าของพื้นที่
ค่ะ
คือเทศบาลตำบลวิชิต
ค่ะ
หน่วยงานที่ไปเสริมทัพคือเทศบาลนครภูเก็ต
ค่ะ
แล้วหน่วยงานที่3คือเทศบาลตำบลฉลอง
ค่ะ
เอาไม่อยู่ครับ
อืม
เร็วมากถึงมากเดี๋ยวท่านดูภาพ
แสดงว่ามีเชื้อเพลิงอยู่ข้างในเหรอ
คืออย่างนี้ครับ สินค้าที่อยู่ในมินิมาร์ทไม่ว่าจะที่ใดก็ตามเนี่ยมันก็มีสารเคมี
มันหลากหลายอ่ะ
หลากหลายครับเอาง่ายๆดีกว่าสเปรย์ฉีดยุงก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
โอ้ใช่
สเปรย์น้ำหอม
ก็ใช่อ่ะ
ได้หมดเลยอ่ะแล้วเครื่องประทินโฉมทั้งหลาย ของท่านผู้หญิงของท่านผู้ชายพวกนี้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีรวมไปถึงกระดาษทิชชู่
โอ้
อย่าลืมว่ามินิมาร์ทไม่ได้ขายน้ำ
ค่ะ
ดื่มอย่างเดียวไม่ได้มีตู้แช่เครื่องดื่มอย่างเดียวมันยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลากหลายแล้วมินิมาร์ทของซูเปอร์ชิปเนี่ยใหญ่ ผมพูดเลย เซเว่นน่ะสู้ไม่ได้เพราะความใหญ่ของซูเปอร์ชิปนี่ใหญ่มาก4 ห้อง
ค่ะ ไม่ ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาอย่างเดียวสาขานั้นใหญ่แล้วยังของ
ใช่
หลากหลายมากเหมือน
สาขานี้ครับก่อนหน้านี้เมื่อเดือนพฤศจิกาเคยเกิดสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยขาดแล้วตกลงมา
ค่ะ ด้านหน้าเลย
ทำลายมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ไปพังไป2คันผมไปแต่ไปคือไฟเนี่ยมันมอดหมดแล้ว
ค่ะ
มีคนถ่ายภาพกำลังขาดลงมาถ่ายจากโทรศัพท์มือถือไหม้ติดรถ2คันนะครับ
ค่ะ
นี่คืออันนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งที่2ที่ทำให้วอดทั้งหมด ตอนนี้เบื้องต้นก็ยังตั้งข้อสันนิษฐานตามปกติของการเกิดเพลิงไหม้คือไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจร
ผมอยู่บ้านผมก็ตั้งได้ข้อหานี้
แต่จริงๆแล้วมันแปลกตรงที่จุดเริ่มต้นมันเป็นจุดที่อยู่ใกล้คนไงมันไม่ได้รับตา
ใช่ครับนั่นนะฮะจุดเริ่มต้นเนี่ยทาง เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพูดได้เลยว่าเป็นจุดกำเนิดจากหลังเคาน์เตอร์แคชเชียร์ ซึ่งไม่ได้เกิดจากจุด store
ค่ะ
หรือ warehouse ข้างหลังหรืออะไรก็ตามขึ้นมาจากด้านหลัง
มันน่าแปลกตรงเนี้ย
ผมเลยคุยกับทางสารวัตรว่าเอ๊ะสารวัตรมันเป็นไปได้ไหมมันจะเกิดจากปลั๊ก ที่เราใช้การไปเสียบนู่นเสียบนี่ชาร์จมือถืออะไรก็ว่ามา
งั้นไปดูภาพข่าวกันค่ะ
เนี่ยคุณนกดูไฟที่โหมขึ้นมาจากสิ่งที่มืดๆอย่างเงี้ยผมถามว่าเอาอยู่ไหมไม่มีทาง เหตุการณ์เงี้ยไม่ต่างกับซูเปอร์ชิปสำนักงานใหญ่ที่เกิดมาแล้วนะครับเมื่อปี
ค่ะ
56 ซึ่ง ลักษณะ แม้แต่ใครบอกโอ๊ยน้ำน้อยน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเป็นธรรมดาน้ำไม่ได้น้อยครับรถดับเพลิงเขา3หน่วยงานวันนั้นมาผมให้เลยไม่ต่ำกว่า15คันปิดถนนเลยนะคุณนก
ค่ะ ค่ะ
แต่โชคดีมันเป็นเวลาที่ดึกรถมันไม่ค่อยมาก
ไม่ได้เยอะค่ะ
เนี่ยครับเขาปิดเลย
โอ้โหเพลิงมัน
คือผมว่าหลายท่านคงเห็นภาพมีการถ่ายจากมือถือแล้ว คนที่เห็นเข้าไปถ่ายนี่เป็นทีมพวกผมถ่ายกันก็คือเนี่ยคุณนกดูแล้วกันนี่จากด้านหน้า แล้วข้างในจะเป็นอย่างไรอ่ะ
ลุกโชติช่วงมาก
นี่ขนาดเรายืนอยู่เนี่ยริมร้านเลยตู้ ATM ไม่เหลือเหลือแต่ซากตู้ ATM กดเงินน่ะ
ค่ะ
เหลือแต่หน้าจอนั้นไหม้หมดเลย แล้ว เราไม่รู้ว่าเซฟแต่เซฟน่าจะกันไฟอะครับเซฟที่ใส่บรรจุเงิน นี่ครับที่เหตุการณ์ที่
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร
ไม่มีครับไม่มีก็มีปกติเรื่องของอาจารย์เรื่องของไฟ ความร้อนบ้างแต่ไม่มีบาดเจ็บสาหัสไม่มีครับ
แล้วเขาไม่ได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ในร้าน
ก็มีการนำเจ้าหน้าที่ไปสอบ
ค่ะ
ก็ ผมไม่ได้ตามถึงตรงนั้นว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบไปกี่ปากแล้วแต่เพียงว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เจ้าที่ต้องติดตามให้ได้ว่าจุดมันเกิดจากอะไร
เพราะมันไม่ได้จุดลับตามันแปลกมาก
ใช่ ก็ผมก็อย่างที่คุณนกสงสัยท่านผู้ชมครับไฟเกิดจากด้านหลังแคชเชียร์ซึ่งเมื่อเกิดจากหลังแคชเชียร์มันก็ต้องมีพนักงานอยู่
ค่ะ
ในเวลานั้น 2:30 ตีสองประมาณเหตุเกิดมา 2:10 น.ทุกคนทำอะไรกันอยู่
ค่ะ
แต่ตอนนั้นอาจจะเป็นกะที่ดึกอาจจะมีคนน้อยเจ้าที่อาจจะน้อย
อืม
หรืออาจจะแบ่งกันไปหลับไปนอนหรือแบ่งกันอย่างไรนั้นเป็นนั้นเราไม่ทราบ
มีนายกวิชิต
เนี่ยฮะมีนายกเทศมนตรีตำบลวิชิตก็ไปสั่งการใช้เวลาดับ ประมาณผมให้อยู่ประมาณ 40 ถึง 1 ชั่วโมงอ่ะ
ก็ยังดีค่ะดับได้
ใช่แต่
ดูแล้วมันแรงมากเลย
นี่ฮะสังเกตเห็นไหมน้ำยังเอาไม่อยู่ด้านหน้าสังเกตฮะเป็นน้ำดื่ม <laughs> ที่ผมพูดอ่ะเนี่ยด้านหน้าเป็นน้ำดื่มหมดเลยเนี่ยมันเอาไม่อยู่โชคดีคือมันไม่ออกมาแน่นอนเดี๋ยวไฟลุกลามไปติดร้านอควาเรียมที่ขายปลาด้วย
ไปข้างๆด้วย
กำแพงไปหมดเลยครับของร้านเขา เขาคุมไม่ได้จริงนกวันนั้นน่ะด้วยความที่ร้อนด้วยความร้อนของอากา
ค่ะ
ศมันแห้งมาก
มันเป็นร้อนแห้งด้วยมันไม่ใช่ร้อนชื้น
ใช่ครับเป็นร้อนแห้งซึ่งผมถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในรอบปีเอาง่ายๆดีกว่าในปี58ซึ่งเราไม่รอบ58นี้ไม่เกิดเพลิงไหม้รุนแรงมาก่อนนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่มันเกิดสูญหายเสียหายขนาดนี้หลายคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กัน
ซูเปอร์ชีฟอีกแล้ว
ทำไมถูกกับไฟจัง
ไม่อย่างนี้ต้องบอกว่าไม่ถูกกับไฟ
56 ไม่ถูกกับไฟคือไฟมาหาบ่อยอ่ะ
<laughs>
56ก็วอดทั้งห้าง
ค่ะ อืม
นี่58มาอีกหนึ่งสาขา
โคก็อุตส่าห์รอดมา57มาปีนึงนะ
เนาะเว้นมา5 ปี57ก็โดนนี่ไง สายไฟฟ้าแรงสูงที่ลงมาโดนรถ
อืม
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝากเลยครับ อากาศร้อนนะคุณนกหลายคน
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ
เช็คกันหน่อย
ใช้ไฟฟ้าใช้อะไรระมัดระวังกันนิดนึงนะคะช่วยกันดูด้วยอย่านิ่งนอนใจ
จริงๆนะผมเป็นห่วงอย่างผมออกจากบ้านหรือตามผมถึงขั้นอยากจะสับคัทเอาท์เลยด้วยซ้ำนะครับ
นะคะ ค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่า อะไรที่มันเสียบค้างอยู่
โรคจิตไปแล้วตอนนี้คือแบบว่าเดิน
ทำไมอ่ะ ปิด
คือที่จอดรถกับบ้านมันอยู่ไกลกันพอสมควรไปจะถึงรถอยู่แล้ว ไม่ไว้ใจเดินเข้าไป
กลับไปดูอีกทีหนึ่ง ใช่ครับ
เหมือนพวกย้ำคิดย้ำทำเดินกลับไปดูเปิดไว้หรือเปล่า
ใช่เขาเรียกวิตกจริตครับ
<laughs> อ่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอันนี้ก็คุยกันเยอะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นยังไงการควงปืน บุกปล้นแหม <laughs> เรียกพูดยากอะควงปืน
อ่ะ โอ้ ท่านผู้ชม คุณนกเล่นศัพท์อาชญากรรม
<laughs> มันจะเป็นควงปืนบุกปล้นแหมมันออกเสียงยากอยู่นะควงปืนบุกปล้นร้านสปา
ใช่ครับ จริงๆตอนแรกเนี่ย ถ้าเป็นภาษาทางตำรวจ เราคิดว่าเป็นการบุกจี้ชิงทรัพย์ แต่อย่างนี้ครับมันเข้าสู่
คำว่า
การใช้ว่าปล้นและเนื่องจากคนร้ายมีอาวุธปืน
ค่ะ ค่ะ
และมีคนร้ายถึง3คน
ค่ะ
ถ้าคนร้าย2เขาเรียกบุกจี้
ค่ะ
ถ้า3คือปล้น
ค่ะมันจะใหญ่ขึ้น
สาเหตุที่ผมหยิบเรื่องนี้เพราะอะไรครับในการจับกลุ่มมาแจ้งข้อหามันต่างกันอีกนะคุณนก
โทษมันเหรอคะ
โทษมันหนักกว่า
อืม
ร่วมกันปล้นทรัพย์ ในเคหสถานในยามกลางคืนนี่หนักเลยนะ
ค่ะ
แล้วถ้ารู้ว่า3คนหนึ่งในนั้นเคยเป็น ลูกจ้างสมมุตินะครับ
ค่ะ
หรือเคยทำงานนั่น โดนหนักเขาอีกปล้นทรัพย์ในจ้าง
อืม
หนักกว่าปล้นทรัพย์ปกติอีกเพราะคุณถือว่าคุณรู้เห็น
ค่ะ
นี่ครับ
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงคะเรื่องมันเป็นยังไง
เอาแล้วพอไปพูดถึงข้อหาเลย
<laughs>
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดท้ายรถเปิดตลาดวาไรตี้
อ๋อเจ้าฟ้าวาไรตี้อ่า
วัดนาคา คนพลุกพล่านมาก
ค่ะ
คนก็ใช้ช่วงค่ำอะครับ
ค่ะ
เหตุเกิดประมาณเกือบ2 ทุ่มกว่าเกือบ3 ทุ่ม
คนเยอะอยู่เลยตอนนั้น
ใช่กำลังโอ้โหไปช้อปปิ้งของกินกันอยู่ในท้ายรถวาไรตี้แต่สปาแห่งนี้ชื่อ Imperial
ค่ะ
เลยตลาดเข้ามาหน่อยเลย พูดถึงซูเปอร์ชิปอีกแล้วเลยซูเปอร์ชิปเข้ามา
ซูเปอร์ชีฟอ๋อเข้ามาในซอยซูเปอร์ชีฟเนี่ยเหรอเข้าไปข้างในอ่า
ใช่ ตรงเข้าไปเป็นหมู่บ้านอนุภาพมโนรม
ค่ะ
อยู่ข้างในครับ
ค่ะ
เป็น shop ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำเกี่ยวกับสปา
ค่ะ
อย่างสวยเจ้าของเป็นชาวเกาหลีครับในขณะที่คนร้ายเข้าบุกปล้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเป็นชาวเกาหลีนั่งรอใช้บริการอยู่ประมาณ10
ค่ะ ค่ะ
คน
ค่ะ
ต่างตื่นตกใจกับเหตุการณ์ ผมให้ท่านไปดูภาพวงจรปิดดีกว่า
อ่ะงั้นเราไปชมภาพวงจรปิดกันค่ะ
นี่ครับเหตุการณ์คนร้าย2 คนนะครับสวมหมวกกันน็อกอำพรางใบหน้าแต่ ผมว่าท่านผู้ชมหลายคนคงได้ดูวงจรปิดหลายคนเอาไปลงในเฟซแล้วนะครับสังเกตได้ว่าลองดูดีๆคุณอาจจะเห็นอะไร ที่ง่ายไปไหม
การเงินเดือนอะไร
ที่ปล้นอย่างเงี้ยง่ายไปไหม
อืม
มีคนหยิบเงินให้ไปเลยทั้งซองนั้นนะ 500,000ลองดูกันให้ดีผมไม่ได้หมายถึงว่าใครนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่รอเจ้าที่ตำรวจขยายผลในการสอบปากคำนี่ฮะที่ภาพยืนคือนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีที่รอ รับบริการ ให้ดูภาพอีกคนร้ายบุกถามว่า คนร้ายบุกเข้ามาที่เคาน์เตอร์เหมือนรู้
ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ว่าเงินอยู่ตรงไหน
อ่า
สอง คนร้ายรู้ยังไงว่าวันนั้นน่ะเงินเดือนออก
เออ
รู้ได้ไงว่าเงินนั้นเป็นเงินของพนักงาน
ค่ะ
ปกติเงินเขาไม่ได้มีเยอะหรอกครับแต่วันนั้นนะวันที่5เป็นเงินที่
ค่ะ เงินออก
เจ้าของเบิกเงินมาไว้จ่ายพนักงาน
ค่ะ
แล้วตอนที่โจรเข้าบุกปล้นน่ะเขากำลังจ่ายพนักงาน
อืม
ง่ายๆเลยเรื่องนี้ไม่ต้องเป็น คือเบสิกเลยท่านผู้ชมผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงคิดได้อะว่า เกลือเป็นหนอนเนี่ยสังเกตดูคนสวมหมวกน็อกใส่เสื้อยีนแล้วถามว่าทำไมเขาไม่ยุ่งตรงนี้เลย ตะกร้าไม่สนหรอกและผู้หญิงคนนั้นยื่นให้เลย
อืม
ผมไม่ได้หมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องนะครับแต่ผู้หญิงอาจจะด้วยความอารามตกใจ ยื่นซองนั้นให้เลยซองนั้นคือ500,000ผมไม่รู้ผมไม่ได้บอก แต่ดูกันเองว่าทุกอย่างมันมีกลไกของมันหมด สังเกตดูได้นะผู้หญิงคนนี้ไม่รู้แน่นอนนี่คือเจ้าของนะที่ถูกผลักออกมาเนี่ย
ค่ะ
คนที่นั่งอยู่คือแคชเชียร์ ผมอยากให้เห็นภาพ
อ้าวส่งให้เลยอะ
slow motion นี่เนี่ยสังเกตได้นั่งปั๊บ
ซึ่งถ้าไม่ส่งให้โจรก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่านั่นคือเงินเดือน
ก็นั่นไง อ้าวคุณนกยังรู้ คือไม่รู้เลยผมภาพเนี้ยผมว่าตำรวจเก่งกับเรามากมายเขาผ่านการเรียนการสืบสวนสอบสวนผมว่างานนี้เดี๋ยวมีเฮ นั่นแหละว่าจะเป็นเกลือเป็นหนอนหนอนบ่อนไส้อะไรก็ตามที่เอามาเปรียบเกี่ยวกับสุภาษิตไทยเรา
มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับคนในอยู่แล้วไม่งั้น
มีแน่นอนครับถามว่าทำไมคุณไม่ปล้นตั้งแต่วันที่4หรือทำไมคุณไม่ปล้นวันที่6ล่ะ
อืม อืม
ทำไมคุณปล้นวันที่5แล้วคุณรู้ยังไงเงินอยู่ที่เคาน์เตอร์
อืม
แล้วร้านสปาถามเนี่ยมีเงินเต็มที่เท่าไหร่ถ้าบริการผมให้อย่างมากไม่เกิน
อืม
50,000
อืม
แล้วมา3คนซ้อน3มาปล้น
อืม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อน3มาปล้นจริงๆแล้วผมจะพาดหัวมากกว่านี้อีก
อืม อืม
ซ้อน3มาปล้นคนหนึ่งเฝ้าสังเกตไหมครับ
ค่ะ
แหมกำลังพูดเรื่องมันๆเนี่ยโดนยกป้าย3ทีใจหาย
<laughs> อ่ะต่อว่า
สังเกตนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวกลับมา คนร้าย1ใน3คนร้ายจอดรถ คุมเชิงหน้าประตู
ค่ะ
สั่งขู่นักท่องเที่ยวที่นั่งอยู่อย่ายุ่งอย่าร้องอีก2เข้ามาปฏิบัติการใช้เวลามันไม่ผมว่าไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำไป นะครับแล้วก็กลับออกไปเนี่ย ภาพนี้ชัดมากคว้าเลย แล้วเงินเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือของผู้หญิงคนนี้มันอยู่ตรงไหนก่อนล่ะ
อ๋อ มันอยู่ตรงไหนมาก่อนทำไมถึงไปหยิบไอ้นั่นมาให้เขาอะ
ดูกันเข้าไป จริงๆ
แล้วเดี๋ยวโจรมันไม่รู้ด้วยซ้ำอ๋อ
ผมไม่ได้บอกว่าผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องนะครับท่านผู้ชมแต่ให้ท่านผู้ชมดู แล้วช่วยกันว่าเหตุการณ์นี้
เนี่ย
นะจริงๆแล้วเงินเนี่ยสามารถเอาไปเก็บที่อื่นได้เลย
ค่ะ
นะครับเนี่ยคนร้ายคนหนึ่งทำเป็นหยิบตะแกรงตะกร้าออกมาแต่ตะกร้าเนี่ยไม่ใช่ตะกร้าเงินแน่นอน ลองดูนะครับผู้หญิงด้าน
อ่า
คนร้ายเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะออกไปแล้ว
ค่ะ
ซึ่งคนร้ายที่ถือปืนเนี่ยจะเดินออกไปแล้วด้วยซ้ำไปพร้อมกับตะกร้านั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ผู้หญิงทำไมคนนี้ทั้งที่ว่าเขาถือเงินอยู่ในมือ
ส่งให้
นั่น แล้วหยิบกระเป๋าตัวเองอะเก็บ ซึ่งในมือถือกระเป๋าตัวเองด้วยนะแต่กระเป๋าตัวเองโจรไม่เอา
ค่ะ
เนี่ยในมือถืออยู่ซองนะครับนั่น
อ๋อ
<laughs> คือ จะบอกว่าเขาตกใจไหมนี่คนที่ตกใจคนจริงคือคนนั้นแล้วตกใจเสื้อฟ้า
ถ้าตกใจมัน ถ้าตกใจมันน่าจะให้ไปหมดเลยนะ
คนฟ้าเนี่ยตกใจมุดเลย
อ่า
เนี่ยครับแล้วคนนั้นถูกผลักออกมานะคนฟ้ามุดอยู่นั่นแต่คนนั้นน่ะนั่งอยู่เสื้อเขียวอ่ะ
อ่า
นั่นแล้วของหน้าชุมเชิงเนี่ยคือจริงๆแล้วคนนี้ถูกผลักเข้ามาอยู่ในเคาน์เตอร์แล้วเหมือนกับถูกให้นั่ง
อืม
นะครับ เนี่ย <laughs> คือ ผมไม่รู้มันเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจในการสอบปากคำสอบสวน
ขนาดเราคนธรรมดาเรายังรู้สึก
ก็เนี่ยคือหลายคนเนี่ยในโลกของโซเชียลเห็นคลิปนี้ หลายคนสื่อก็ดีหรือผู้ที่รู้หรือได้คลิปนี้มาเอาไปออกไปลงในเฟซทุกคนก็พูดอย่างที่คุณนกพูดเหมือนผมพูด
ค่ะ
เราไม่ได้หมายครับหมายถึงว่าเขาเกี่ยวข้องนะแต่เราหมายถึงว่ามันมีอะไรแปลกๆไหม
ค่ะ
มันมีสิ่งที่เกิดเห็นที่ทุกคนสามารถเห็นจากภาพได้ แล้วผมถามว่าพนักงานจะไม่รู้เชียวเหรอว่ามุมกล้องวงจรปิดติดอยู่ตรงนี้
อืม
500,000ครับ ไปกับ3คนร้ายแล้วคนร้ายอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดียวซ้อน3มันช่างน่าเวทนาจริงๆเลย คือไม่รู้เลยผมว่าคดีนี้มัน โอ้กลิ่นเน่ามันหึมเลยอ่ะมันโชยมาตั้งแต่หลังจากทุกคนเห็นภาพวงจรปิดอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องใครหรอกใครเห็นก็รู้ ว่าไม่มีใครเกี่ยวข้อง
นกไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะนกไม่ได้พูดอะไรเลย
น้องไม่พูดผมพูดคนเดียวนั่นแหละ
<laughs>
ใครก็รู้ผมไม่ได้บอกว่าเขาเกี่ยวข้องแต่เพียงว่าคนในเนี่ยมันอย่างนี้ครับเจ้าที่ตำรวจตั้งประเด็นไว้ 1คนในเนี่ยรู้เห็น
ค่ะ
2รู้เห็นในที่หมายถึงว่าไม่ได้ร่วมอยู่กับตรงนี้แต่ชี้เบาะแส
ค่ะ
ว่าวันนี้เงินออก
มี
ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่อยู่ในภาพที่ปรากฏ 3ก็ต้องสอบกันว่า คนร้ายเนี่ยเป็นอดีตพนักงานหรือไม่
หรือเปล่า
ถึงรู้ว่าวันนี้เงินออก ถึงรู้ว่าเงินอยู่ในเคาน์เตอร์
แต่ถึงรู้ว่าเงินออกแล้วรู้ได้ไงว่าซองนั้นน่ะคือเงินเดือน
เขาเขียนไว้ไหมน่าจะเขียนไว้ว่าเงินเดือนไหม
500,000นี่มันก็หนาเหมือนกันนะ
โอ้ แบงค์พันก็หนาครับไม่ต้องรวมแบงค์ร้อยแล้วเอาแบงค์พันเนี่ยก็หนา แต่อยู่ในซองทองนั้นน่ะเขาเอาไปซองเดียวเลยเขาเก่งมากยิ่งกว่าไปงัดตู้ ATM อีก งัดตู้ ATM 2ตู้ไม่ได้ไปสักสลึงหนึ่ง
ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราคงจะต้องเข้าช่วงสนทนาในช่วงหน้า
เอาถึงแล้วเหรอ มันมีตั้งหลายคดีอ่ะ
อ๋อไม่ทันแล้ว
เหรอ
นะเดี๋ยวเก็บเอาไว้เมาส์ในหน้าเพจ <laughs> เจ็บใจ
เฮ้ยจริงทำไมมันเร็วอ่ะท่านผู้ชม
คือ จริงๆแล้วอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยโทรศัพท์เข้ามามีส่วนร่วมกับทางรายการที่ 076212921 แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราคงจะต้องโทรหาท่านแขวงการทาง
อือหือ
โดยใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เพราะฉะนั้น
เลยไม่ได้คุยกับท่านเนี่ย
เนี่ยใครที่จะฝากคำถามข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะใดๆก็คงในหน้าเพจนะคะเกาะกระแสข่าวแล้วก็ทางโทรศัพท์ 0818945477 นะคะฝากไว้ได้แต่ว่าช่วงนี้ชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันในช่วงสนทนาค่ะ
สนับสนุนโดย
Yesterday 106.5 106.5 เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง